สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชม พบกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นตอนที่สามนะคะ ที่นำเรื่องของความรู้รอบตัว ซึ่งเด็กๆก็ควรจะรู้ไว้ ผู้ใหญ่รู้ไว้ก็ไม่เสียหายอะไรนะคะ เรามาฟังกันต่อนะคะ จากตอนที่สอง ซึ่งทั้งหมดที่ทำมาก็มีสามตอนนะคะ เด็กเปิดฟังได้ผู้ใหญ่ฟังดีนะคะ มาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ควายเลี้ยงกันมากในภาคอีสาน สถานที่ฝังศพของอิสลามิกชน เรียกว่ากูโบ มิกิโมโตะเป็นผู้ที่เริ่มเพาะไข่มุกในตัวหอย จังหวัดที่มีจำนวนประชากรน้อยที่สุดคือจังหวัดระนอง คนที่คิดรถพ่วงใช้เป็นรถเสบียงและก็รถนอนคือจอร์จเอ็มพูแมน พ่อขุนรามคำแหงมหาราช เปิดสัมพันธไมตรีกับจักรพรรดิจีน คือกุบไลข่าน เมืองบนแม่น้ำไทน์ของประเทศอังกฤษที่ประกอบอุตสาหกรรมขุดถ่านหินคือนิวคาสเซิล ชาวพื้นเมืองของแคนาดาคือชาวอินเดียนและเอสกิโม เบนิโต มุสโสลินี หัวหน้าพรรคฟาสซิสต์เป็นผู้นำเผด็จการของประเทศอิตาลี เทพเจ้าของชาวสวีเดนและนอร์เวย์คือโอดิน โลกเก่าคือส่วนของซีกโลกตะวันออก ยุโรป เอเชีย แอฟริกา และออสเตรเลีย โลกใหม่คือทวีปอเมริกาเหนือและอเมริกาใต้ ป่าดิบอเมซอนได้ชื่อว่าเป็นที่อยู่ของสรรพสัตว์มากที่สุดในโลก โอมาคายัมเป็นจิตรกวีชาวเปอร์เซีย ธนาคารไทยพาณิชย์เป็นธนาคารแห่งแรกที่นำบัตร เอ ที เอ็ม มาใช้ คนที่คิดทำปูนซีเมนต์เป็นคนแรกคือโยเซฟ แอสดิน ชาวอังกฤษ จุลินทรีย์คือสิ่งมีชีวิตที่อุบัติขึ้นเป็นสิ่งแรกในโลก ราชินีองค์สุดท้ายของอียิปต์คือพระนางคลีโอพัตรา ฟุตบอลถ้วยเก่าแก่ที่สุดในโลกคือ เอฟ เอ คัพ ผู้ให้กำเนิดรถแท็กซี่ขึ้นในประเทศไทยครั้งแรกคือพลโทพระยาเทพหัสดิน หรือผาดเทพหัสดินเนี่ยอยุธยา เป็นรถยนต์นั่งหรือรถเก๋งยี่ห้อออสตินจำนวนสี่คัน เปิดบริการรับจ้างครั้งแรกเมื่อเดือนกรกฎาคม พอศอสองพันสี่ร้อยหกสิบหก ในสมัยรัชกาลที่หก ในสมัยนั้นเรียกว่ารถไม้ ชนชาติจีนเป็นชนชาติที่เริ่มทอผ้าไหมเป็นชาติแรก ที่ไหนในประเทศไทยเห็นพระอาทิตย์ก่อนใคร คือที่อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาส ไม้ตัดดอกเขตหนาวที่รับความนิยมสูงสุดของไทยคือดอกกุหลาบ ต้นไม้ที่ให้ประโยชน์แก่มนุษย์คือมะพร้าว ทะเลใหญ่ที่สุดในโลกคือทะเลจีนใต้ การเดินตบเท้าของทหารมีครั้งแรกในกองทัพของประเทศอังกฤษ จักรวรรดิเปอร์เซียที่ยิ่งใหญ่ในอดีตคือประเทศอิหร่าน สหประชาชาติส่งทหารครั้งแรกเข้าไปช่วยรบในสงครามเกาหลี เจมส์ออกัสเตส เอนรี่เมอรี่ รวบรวมหนังสือประธานุกรมออกฟอร์ดเป็นคนแรก โฮดินเดียมเป็นประธานาธิบดีคนแรกของเวียดนาม ภายหลังแบ่งเวียดนามเป็นสองประเทศ อาณาจักรแรกของไทยก่อนสถาปนากรุงสุโขทัยคืออาณาจักรหริภุญชัยและล้านนา เรือพระที่นั่งลำใดต่อขึ้นในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีกาญจนาภิเษก เรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณในสมัยรัชกาลที่เก้าค่ะ กีฬากอล์ฟมี สิบแปด หลุม คนที่บอกว่ามีหลุมดำก็คือจอห์นวิลเลอร์นักฟิสิกส์ชาวอเมริกัน บทความจากครรภ์มารดาถึงเชิงตะกอนแสดงวิสัยทัศน์อันสูงส่งและสง่าของดอกเตอร์ป่วยอึ้งภากร หนานกิงเป็นเมืองหลวงของจีนในสมัยดอกเตอร์ซุนยัตเซนรัฐบาลก๊กมินตั๋ง คนที่ค้นพบยุงเป็นพาหะของไข้จับสั่นคนแรกก็คือเซอร์โรนัลด์ รอส จีนต้องเปิดห้าเมืองท่าค้าขายกับต่างประเทศเป็นผลจากสงครามฝิ่น คนที่ทูลเกล้าถวายปลานิลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวคือ พระจักรพรรดิอากิฮิโตะ จักรพรรดิองค์ใดของญี่ปุ่นพระราชทานรัฐธรรมนูญให้แก่ชาวญี่ปุ่น จักรพรรดิมุตสุอิโตรัชสมัยเมจิ สหรัฐยุติสงครามเวียดนามสมัยที่ริชาร์ดนิกกินเป็นประธานาธิบดี กล่องดำมีความสำคัญกับเครื่องบินคือเป็นกล่องบันทึกรายละเอียดการบินถือเป็นส่วนสำคัญตรวจสอบสาเหตุของเครื่องบินตก คนที่โค่นระบบฟาโรห์ได้เป็นประธานาธิบดีคนแรกของอียิปต์คืออับดุลกามานนัสเซอร์ เซอร์คำนำหน้าชื่อขุนนางชั้นอัศวินของประเทศอังกฤษ ผู้นำทัพพันธมิตรพิชิตสงครามในภาคพื้นแปซิฟิกคือนายพลดักลาสแม็กอาเธอร์ กุนเทอร์กราส นักเขียนเยอรมันเขียนเรื่องเดอะทิมดรัมได้รับรางวัลโนเบล การประชุมสุดยอดสามผู้นำชาติอินโดจีนมีประเทศกัมพูชา ลาว และก็เวียดนาม กลุ่มที่เหยียดหยามเชื้อชาติสีผิวปิดบังหน้าตา คือกลุ่มคูคลักแคลนในอเมริกา โคลงสิบสี่บรรทัดที่เชคสเปียร์ชอบเขียนเรียกว่าโคลงชอนเน็ต วันเกิดและวันตายของวิลเลียมเชคสเปียร์กวีเอกของอังกฤษตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน โดยเขาเกิดวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน พศสองพันเจ็ด เสียชีวิต ยี่สิบสาม เมษายน พศสองพันหนึ่งร้ ร้อยห้าสิบเก้า ช่างปั้นหุ่นขี้ผึ้งบุคคลสำคัญของโลกในอดีตชาวอังกฤษคือมาดามทุสโซ จังหวัดเล็กที่สุดของแคนาดาคือพรินซ์เอ็ดเวิร์ดไอแลนด์ เกาะใหญ่ในอ่าวเซนต์ลอเรนซ์ ไดโนเสาร์กินเนื้อขนาดใหญ่ดุร้ายที่สุดคือไทรันโนซอรัสเร็กซ์ มหาอำนาจประเทศแรกที่เข้าปกครองหมู่เกาะในมหาสมุทรแปซิฟิกคือสเปน คนไทยใช้บัตรประชาชนครั้งแรกในสมัยรัชกาลที่ห้า อักษรตัวแรกและตัวสุดท้ายของทุกทวีป คืออักษร เอ รวมทะเลสาบของทั้งโลกยังน้อยกว่าทะเลสาบของประเทศแคนาดา การฉายภาพยนตร์รอบแรกเรียกว่ารอบปฐมทัศน์ บทลงโทษสูงสุดแก่ผู้กระทำผิดในฝรั่งเศสคือจำคุกตลอดชีวิต โทษประหารชีวิตยกเลิกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า แคนเบอร์ราเป็นเมืองหลวงของประเทศออสเตรเลีย คนที่พบเกาะนิวซีแลนด์และทัสมาเนียคืออาเบล แทสมัน แม่น้ำชีไหลผ่านหลายจังหวัดของภาคอีสานมีต้นน้ำอยู่ที่เทือกเขาจังหวัดชัยภูมิ สิ้นสุดลงแม่น้ำที่จังหวัดอุบลราชธานี ดาวเคราะห์ดวงที่มีขนาดเล็กที่สุดคือดาวพลูโต คนที่เขียนเมาคลีลูกหมาป่าคือรุดยาร์ดคลีพริง คนที่พบยาแอสไพรินคือเฟิร์ก ฮอฟแมน พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดอำนาจเจริญคือ พระเจ้าใหญ่ลือชัย ฟังกันแล้วเป็นยังไงบ้างคะ ได้ความรู้เพิ่มเติมกันบ้างหรือเปล่า เอาเป็นว่าฟังสนุกสนุกกันนะคะ เป็นการเอามาฝากกันเพื่อที่จะให้ฟังกันเพลินๆนะคะ ก็คงจะได้สาระบ้าง ได้ความรู้เพิ่มเติมบ้างนะคะ ในบางส่วนที่เราไม่รู้แต่ส่วนใหญ่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็น่าจะรู้กันเกือบทั้งหมดแล้วล่ะค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ Srrhaจะพยายามหาเรื่องราวที่หลากหลายมาเล่าให้ฟังกันค่ะ อาจจะหนักบ้างเบาบ้างสลับสลับกันไปนะคะ ขอบคุณสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ